สวัสดีครับ ก็ ก็ เกมแม่ง เหมือนเดิมเลย เหมือนเกมมันทำมาให้แบบโทรศัพท์จอใหญ่ หรือไม่ก็อาจจะทำมาไว้สำหรับ iPad อย่างเดียว เพราะว่าดูเลย มันไม่เต็มจอนะ ไม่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 ใช่คำว่าไม่เต็มจอพูดผิด เต็มจนทะลุ ทะลุจอไปแล้ว โอเค อ่าเราซื้อ อืม มี อันนี้คือของซื้อแล้วก็มีธนูทั้งหมด อะไร all level all level all ธนูคืออะไร อะไรคือ level เพิ่มเสียงลดเสียงอ่ะ ไม่ แล้วทำไมเมื่อกี้มีแต่งของ แล้ว แล้ว แล้วมันแต่งของไง กดที่ตัวละครเหรอ ก็ไม่ใช่ มันล็อกไหม ไปตีกันกลางถนน ห้าร้อย โอ้โห ขึ้นมาให้เติมเลย คุณพี่ก็เกิน อ๋อ unlock level ผมเข้าใจแล้ว คือปลดล็อกทุกด่าน อ่า โอ้ ธนูหมื่น โอ้หมื่น สภาพเราก็ธนูขาวไป อ่า ไป พร้อมลุย ปุยพร้อมก่อนหล่อพร้อมยัง ผมอยากเล่นเป็นตัวผู้หญิงอะ ทำไมเราได้เล่นเป็นตัวไหน อ๋อ โอเค นี่ อ่า เอายิงได้ห้านัด โอเค เรายิงบ้านก่อน มิด ถ้ายิงขึ้นฟ้า ผมเคยเรียนมาว่ายิงขึ้นฟ้ามันจะลงมาทับตัวเอง โอเค ไม่โชว์ เดี๋ยวผมโชว์ความแม่นก่อนดีกว่า การยิงธนูนะฮะ เราต้อง เออแม่งติดมือ คือเราต้อง โอเค สุดทาง การยิงธนูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมยิงส้มลูกนะให้ดู คือเวลายิงเนี่ย อ่า ยิงเป้าเลยก็ได้อะ ถ้าคุณอยากให้แม่นเนี่ย คุณจะแบบ การเป้าอย่างนี้ไม่ได้นะ อ่า ผมบอกไปก่อนเลย เพราะว่าอย่าลืมครับ เวลายิงไปเนี่ย ธนูมันย้อยด้วยนะ พอยิงปุ๊บอะ ธนูมันยิงเป็นแบบ เป็นแบบเส้นโค้ง อ่า มันจะโค้งเหมือนแบบครึ่งวงกลมของคุณเลย เออ ใช่ ใช่ ครึ่งวงกลม เหมือนลูกบาสอะ หนูว่าเหมือนลูกบาส เวลาชูดบาส เหมือนขึ้นวงกลม อ่า ขึ้นวงกลมว่ามันจะโค้งๆเนาะ คือเวลายิงไปมันก็จะโค้งตามแรง ตอนแรกๆมันก็จะตรง หลังจากมันก็เริ่มโค้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้า เรายิ่งยิงสูง ถ้าถ้าพูดถึงแรงเท่ากันใช่ปะถ้ายิงตรงเนี่ย ไว ไวและไกล อ่า ไวและไกล ส่วนยิงสูงเนี่ย เออไอไอพูดผิด ไอขั้นถ้ายิงตรงอ่ะ มันจะ จะ จะไว เออ ส่วนยิงสูงเนี่ย มันจะไกล ไม่ ไม่ไกลเท่าไหร่ มันจะช้า มันจะย้อย ยิงข้างบนปุ๊บ มันเร็ว พุ่งไปข้างบน แล้วตอน มันไม่ มันก็จะสั้นอ่ะ เออ มันไปไม่ค่อยไกล แต่ถ้าอยากไกลสุดเนี่ย ก็คือต้องแบบประมาณนี้ ประมาณตรงกลาง กึ่งกลางระหว่างความสูงกับความ ความ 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 ความสูง เออ ความสูงต้องอยู่ประมาณตรงกลาง มันจะไปไกล อ่า ซึ่งจังหวะนี้เราก็ต้องเล็ง ถ้าอยากให้ ให้อยู่เต้นเหลือนเนาะ ว่ามันจะย้อนประมาณเท่าไหร่ ต้องดูจากระยะทางว่าเรา เราอยากระยะทางเท่าไหร่ สมมุติถ้ามันใกล้มากเราอาจจะตรงได้ อ่า แต่ถ้าสมมติมันไกลขึ้นมาหน่อยเราก็เหยียบมานิดนึง เลนประมาณสีขาวแล้วยิง เอาใหม่ บางทีเราอาจจะลองเล็ง อ่า มันอาจจะยังไม่ค่อยย้อนเพราะมันอยู่ใกล้ไง อาจจะยังใกล้อยู่ สำหรับเกมอาจจะใกล้อยู่ ถ้าลองเล็งแป้นนั้นแล้วกันนะ เราเล็งไปที่สีดำ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ช่างมันเถอะ ธนนธนูอะไรอะไม่ต้องสนใจหรอกครับ เล่นเล่นไป ไม่ต้องรู้เรื่องอะไรหรอก ลมเลิง ไม่มี ไม่มีประโยชน์ มันก็แค่เกมอะ เออ เกมยิงธนู แชมป์ขับ อืม เป็นแชมป์แน่นอน แรงดีขนาดนี้ ไม่ต้องสนใจก็เลงแค่นั้นแหละพอแล้ว เออ ร้อยแต้ม เออ อย่าไปแคร์โลก อันนี้คือเล่นอะไรเนี่ย อ๋อ ให้ได้เกินห้าร้อย โอ้ ได้ง่ายมาก คือแบบถ้ามันเล่นง่ายอย่างเงี้ย คือผมแบบชิลเลย ไม่ต้องวัดแรงลม ไม่ต้องอะไรเลย อันนี้ผมแบบเล่นแบบไม่จริงจังเท่าไหร่นะ เพราะมันง่าย ง่ายเกินไปหน่อย ปึ๊บ ก็ผ่านแล้ว ค่อนข้างง่ายง่าย <laughs> คือผมเคยแบบ ไม่เคยยิงนะ ธนูผมไม่เคยยิงเท่าไหร่ แต่ผมแค่พอรู้ เพราะว่าเคยเล่น พวกเกมมาบ้าง อ่า แต่เกมนี้ค่อนข้างจะ อ๋อ มีเหรียญด้วย หนึ่ง หนึ่งทองแดงเลยเหรอ คือแค่อยากให้ผมยิงโดน โอ้ง่ายมาก มันไม่มีย้อยอ่ะ อันนี้เป้าขยับเหรอ ปึ๊บ ผ่าน แล้วคือแบบเขาไม่สนใจด้วยว่า จะโดนอะไร ขอให้โดน โอ้ แล้วมันง่ายมาก มามามา ผมพยายาม challenge ตัวเองดีกว่าให้แบบ ให้ได้เหรียญทอง ตรงแต้มไม่สนนะ ยิงให้ได้สี่ธนู สี่แต้มเหรอ เฮ้ย คุณก็เกินไป คุณคิดว่าผมจะพลาดเหรอครับ ปัก คุณคิดว่าผมจะพลาดเหรอครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ปึ๊บ โดน เฮ้ย เฮ้ย ปึ๊บ โดน เมื่อกี้หยอกกิ้งหยอกกิ้งเฉยๆ อ่า ยังท้อเหมือนเดิมอยู่นะ เมื่อกี้หยอกเก้งหยอกเก้ง เดี๋ยวมันจะไม่ ไม่ตื่นเต้น นี้ด่านห้าใช่ไหม อันจริงอัพซื้อธนูใหม่นี้ซื้อทำไมยังไม่เข้าใจเลย แค่สวยใช่ปะ เป็นแบบสกิน สิบเอ็ดธนู ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ เก็บแต้ม ปึ๊บ มันจริงปะ เน้นให้ตรงแล้วเรากดย้ำๆอ่ะ ผ่าน แต่ไม่ตรงแล้ว มันดื้อ มันดื้อ ปึ๊บ เน้นไว เน้นไว โอ้ สิบเอ็ดลูด ยังไงผมว่าแต้มถึงแน่ ประมาณเจ็ดสิบเนี่ย ผมยิงเข้าแดงเข้าเหลืองตลอดอะ อืม อาจจะไม่ขาวนะ เพราะมันต้องเสียเวลาเล็ง ปึ๊บ มองประมาณนี้พอแล้วขำๆ ปั๊ก แต่ แต่ เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ธนูเราจะหมดแล้วเหรอ เฮ้ย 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 เดี๋ยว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  จริงจังเลย อยู่ดีๆก็จริงจังเฉยเลย ไม่ ทำไมมันอยู่ดีๆมันจริงจังขนาดนี้วะเนี่ย ได้ทองแดง ไม่ อยู่ดีทำไมมันยากอะ เพิ่มอะไรอะ เพิ่มระยะยิง อ่ะ ซื้อไป ก็ ก็สวยขึ้น เพิ่มระยะยิงเนาะ เพิ่มแต้มด้วย โอเค ความยาวบอกทำไมไม่เข้าใจ สี่ช็อตได้ไป อ๋อ ก็คือไม่พลาดเลย ปึ๊บ ปุ๊บ เฮ้ย มิด เต็ง นี่ <laughs> เมื่อกี้ผ่านได้ไง โดนเสา ปักนะ ต้องคำนวณไว้ดีๆ เอ้ย เล่นลูกสูตร เล่นลูกสูตร เหลืออันเดียวจะได้ตื่นเต้นหน่อย อะไรจะให้เติมอย่างเดียวเลยไงวะเนี่ย เอาจริงแล้วจริงแล้วโทษทีโทษทีครับ เล่นขำนิดเดียวเอง ไม่ขำแล้วไม่ขำแล้วอ่า ผมคำนวณระยะเวลาได้แล้ว เดี๋ยวสามดอกคือผมห้ามพลาดแล้วสินะ ปุ๊บ เฮ้ยแล้วลูกมันจะช้าอะไรอ่ะ เห็นป่ะเมื่อกี้อยู่ดีลูกมันก็สโลว์ไลท์ พอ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  เจอใหม่คลิปหน้าเลยครับ อะไรครับเนี่ย ไม่เข้าใจ ผมสับสนมึงงง บางทีเราอาจจะยังไม่เตรียมพอได้อ่าผมอาจจะเป็นแบบ พลาดอ่ะ เออ target miss ยังไม่เก่งพอไง ต้นคลิปก็แพร่มไว้ซะเยอะเลย เห็นไหมมันมันไม่มีย้อย ยิงธนูมันมีย้อยที่ไหนล่ะ ดูดิ ถูกปะล่ะ นี่ไง เรามันไม่รู้จริง ก็เลยเล่นแพ้ มันไม่มีโอกาสผ่านหรอก เดี๋ยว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 มีเติมลูกกระสุนด้วย อ๋อ เข้าใจแล้วซื้อธนูใหม่ก็มีกระสุนเพิ่มขึ้นเยอะ มีโอกาสพลาดเยอะขึ้น เข้าใจแล้ว โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย